สวัสดีเพื่อนอยู่ที่บ้านสวนธนาคารดินนะ อันนี้เรามาขุดรากเพกาเตี้ย ก่อนกินข้าวเช้าเลยนะตอนเนี้ยณเวลาตอนถ่ายนี้นะ ก็ต้นเนี้ย นี่ ที่เห็นนี่คือ เป็นเพกาเตี้ยรุ่นแรกของที่สวนเราเลย เอามาปลูกรุ่นแรก50ต้นนี่เป็นหนึ่งใน50ต้นนะที่เราเอามา ก็อายุเข้า8ปีต้องบอกแบบนี้ ตัดทำสาวครั้งแรกอยู่ติดโคนเลย แล้วก็ตัดขึ้นมาเรื่อยๆตัดขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละ นี่ตัดเห็นไหมรอยตัด ปีที่8ที่เราจะพามาดูนี่คือว่าปีที่8มันยังขุดรากได้ไหมนะ คือดอกมันก็เริ่มติดแล้วนะแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะรอได้เพราะว่าออเดอร์รากเรามานะออเดอร์รากเพกาเตี้ยเรามาเราก็เลยต้องตัดสินใจขายรากก่อนเพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะลูกค้าน่ะ คือ ก็ฝังใจไปแล้วว่าจะต้องซื้อรากเพกาเตี้ยจากเรา ก็คือ เราไม่สามารถที่จะรอฝักได้อย่างเดียวได้เราก็ต้องมาขุดรากเพราะถ้าขุดรากปุ๊บการให้ฝักเขาจะชะงักนะเพื่อน ต้องให้รู้กันนะเหมือน มันก็เหมือนตัดวงจรหากินใช่ไหมล่ะมันก็จะกลายเป็นแบบว่าสตันไป ดอกที่จะดอกมันก็อาจจะร่วงแล้วก็ใบก็อาจจะเหลืองถ้าเราไม่ตัดทำสาวอีกรอบหนึ่งนะแต่นี่มันเป็นหน้าฝนเราจะไม่ตัดนะเดี๋ยวจะรอสักพักแหละจะตัดเพราะว่าให้ออกฝักหน้าแล้งถ้าใครที่จะทำฝักหน้าแล้งนะเพราะฝักหน้าแล้งมีราคาที่แพงมาเพกาเตี้ยนะ หน้าฝนเนี่ยเราขุดแบบอุตลุดเนี่ย นี่เป็นรากของต้นนี้นะหนึ่งต้นนี่ ถ้าตัดก็จะได้อยู่ประมาณ ได้สัก20-30ท่อนไหม นะ
ประมาณ
ประมาณเกือบ30ท่อนนะ4เส้นนี้นะ
อืม อืม
นี่คือเพกาเตี้ยที่ ต้องบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยดีกว่าต้นนี้นะไอ้ปุ๋ยที่ใส่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะตัวนี้มันอยู่แบบสวนแปลงข้างล่างเลยที่เรา เป็นรุ่นแรกก็คือเป็นต้นแม่น่ะพูดง่ายๆคือถ้าเราอยากชำปุ๊บเราก็จะมาแงะเอาต้นเนี้ยไปชำ แต่มันก็ยังให้รากได้เรื่อยๆเอาจะพามาดูว่าอายุ8ปี เนี่ยหลังที่เราขุดรากเสร็จหรือเก็บฝักเสร็จอะเราจะมีการทำสาวเพกา แต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันสูงเกินไปมันไม่ออกดอกจะทำสาวอย่างนี้ไม่ได้นะต้องรอให้มันเป็นจังหวะ การทำสาวเพกาเตี้ยต้องเป็นจังหวะนะเราต้องรู้ว่า เขาเรียกอะไรล่ะต้องรู้ว่า มันควรจะตัดต้นมันตอนไหนต้องบอกแบบนี้ นี่ก็พามาดู นี่แหละมาพามาอธิบายหลายๆเขาเรียกอะไรหลายๆคำถาม แต่ถ้าใครมีแบบคำถามที่เฉพาะเจาะจงก็ให้ถามเข้ามา ในเพจได้เลย เดี๋ยวจะคลิปนี้พยายามลงทั้งเพจเพกาแล้วก็เพจบ้านสวนนี่ก็คือรากที่เราขุดได้วันนี้ของต้นนี้นะ ต้นเดียว ก็อายุ8 ปียังขุดรากได้อยู่ ก็30ท่อนเอากะกะเพราะว่านี่ท่อนหนึ่งก็ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย อาจจะ30กว่าเกือบ40ท่อนเลยก็ว่าได้ โอเคนี่แหละพามาดูว่าสภาพ การขุดรากนะนี่ คือขุดให้แผลน้อยที่สุด เพื่อเดี๋ยวเราก็จะไปล้างเสร็จเราก็จะไปตัดท่อนแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จก็จุ่มทาปูนที่หัวด้านบน เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้า นี่8 ปีแล้วยังขุดรากได้อยู่เราพามาดูตรงนี้แหละไปโอเค จะไปกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย